โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาจะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลา ห้าสี่ นะครับ โดยโจทย์กำหนดให้เซตของ เอ เอ็น เป็นลำดับของจำนวนจริง โดยที่ เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง และ เอ เอ็น มีค่าเท่ากับลบหนึ่งยกกำลัง n log หนึ่งส่วน n ฐานสอง คูณอยู่กับ log หนึ่งส่วน n ลบหนึ่งฐานสาม เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง log หนึ่งส่วนสองฐาน n สำหรับ n เท่ากับ สอง สาม สี่ และกำหนดให้เซตของ บี เอ็น เป็นลำดับของจำนวนจริง โดยที่ บี เอ็น เท่ากับซิกมา k เท่ากับหนึ่งถึง n ของ k ส่วนด้วย k กำลังสี่บวก k กำลังสองบวกหนึ่ง สำหรับ n เท่ากับหนึ่ง สอง สาม จงหาจำนวนจริง c ที่ทำให้ลิมิตของ เอ เอ็น บวกด้วย c คูณ บี เอ็น n เข้าใกล้ infinity เท่ากับ สี่ ข้อนี้อ่านโจทย์แล้วก็เห็นแล้วก็ตกใจเรื่องล็อก แล้วยังมีซิกมาอีก แล้วเดี๋ยวต้องมาทำลิมิตนะครับ ข้อนี้เป็นข้อ เจ็ด คะแนน โอเค มาลองดูกัน <coughs> ทีนี้พี่แบงค์มาเริ่มต้นจาก เอ เอ็น ก่อนละกัน จากชุดของ A นะครับ โอเค เรารู้ว่า เอ หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แน่ๆ นะครับ ทีนี้ในการหา เอ สอง ล่ะ เราต้องแทน n เท่ากับ สอง ถูกไหม เพราะว่าถ้า n เป็น สอง จะอยู่ในสมการนี้แล้วใช่ไหมครับ พอ n เป็น สอง เนี่ย เอ สอง มีค่าเท่ากับลบหนึ่งยกกำลัง สอง <coughs> คือให้ n เป็น สอง นะครับ แล้วก็คูณอยู่กับล็อก หนึ่งส่วนสองฐานสอง เราจะหยุดแล้วหรือยังตัวนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะหยุดเมื่อไหร่ เพราะมันมีคำว่าจุดๆๆมันไปเรื่อยๆ คำตอบคือเราจะหยุดก็ต่อเมื่อตัวข้างหลังเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นหนึ่งส่วนสองแล้ว ซึ่งตอนนี้นะครับ ตัวที่เขาให้มาอยู่ตัวนี้มันก็คือหนึ่งส่วนสองแล้ว <coughs> เราก็เลยบอกว่าบรรทัดของ n เท่ากับสองหา เอ สอง เนี่ย เราหยุดอยู่แค่ตรงนี้ก็พอ ดังนั้น เอ สอง ลบหนึ่งยกกำลังสองก็คือได้หนึ่งนะครับ คูณอยู่กับ ตัวเนี้ยล็อกหนึ่งส่วนสองฐานสอง หนึ่งส่วนสองฐานสองคือสองยกกำลังลบหนึ่งฐานสองป่ะครับ ซึ่งโอเค พี่แบงค์คิดให้ละเอียดให้ดูนะ เราสามารถใช้คุณสมบัติล็อกในการเตะเลขยกกำลังลงมาข้างล่าง คือกลายเป็นลบหนึ่งคูณกับล็อกสองฐานสองป่ะครับ คุณสมบัติที่สำคัญของล็อกเรื่องนึงเลย พี่แบงค์ขอเขียนอยู่ตรงนี้นะ ล็อก n ยกกำลัง m ฐาน a ยกกำลัง b มีค่าเท่ากับ สามารถเอาเลขยกกำลังตัวนี้กับตัวนี้ มาอยู่ข้างหน้าได้กลายเป็น m ส่วน b log n ฐาน a ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันกลายเป็น แล้วล็อกสองฐานสองก็คือมีค่าเป็นหนึ่งถูกไหม ตัวนี้ก็เลยได้ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า เอ สอง มีค่าเท่ากับลบหนึ่งแล้วนะ เมื่อกี้ เอ หนึ่ง โอเคใช้คนละสีแล้วกันเมื่อกี้ เอ หนึ่ง คือหนึ่ง เอ สอง คือลบหนึ่ง โอเคมาทำต่อ แทน n เท่ากับสามสิ <coughs> แทน n เท่ากับสามขอโทษครับ <coughs> พอแทน n เท่ากับสาม ตัวนี้กลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสาม คูณกับอะไรเอ่ย ล็อก สองฐานหนึ่งส่วนสามเอ่อขอโทษครับล็อกหนึ่งส่วนสามฐานสอง พี่แบงค์ค่อยๆแทนนะแทน n เป็นสาม n เป็นสาม ตัวนี้หยุดแล้วหรือยัง เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะหยุดก็ต่อเมื่อตัวหลังล็อกเป็นหนึ่งส่วนสองแปลว่าตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ แล้วคูณกับแทนตัวถัดมาก็กลายเป็นล็อกหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งฐาน สาม ซึ่งหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งเนี่ยเราคิดในใจจริงๆเราก็รู้แหละว่ามันคือหนึ่งส่วนสองแล้ว แปลว่าตรงนี้พี่แบงค์หยุดได้แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ลบหนึ่งยกกำลังสามก็ได้ลบหนึ่ง ตัวนี้ทำเป็นสามยกกำลังมันคือสามยกกำลังลบหนึ่งฐานสองคูณกับ สองยกกำลังลบหนึ่งฐานสาม ตัวนี้คือลบหนึ่งแล้วเตะลบหนึ่งยกกำลังตัวนี้ลงมาข้างหน้ากลายเป็นลบหนึ่งคูณกับ ล็อกสามฐานสอง คูณอยู่กับลบ เอ่อลบหนึ่งตัวนี้คือเตะลงมาข้างหน้าอีกเช่นกันกลายเป็นล็อกสองฐานสาม ถ้าเอาลบหนึ่งมารวมกันทั้งสามตัว มันกลายเป็นลบหนึ่งกำลังสาม ตัวนี้กลายเป็นล็อกสามฐานสองคูณอยู่กับล็อกสองฐานสาม พี่แบงค์ใช้การแยกส่วนล็อกอะครับ ยังจำคุณสมบัติที่สองอันนี้ได้ไหมเอ่ยล็อก A ฐาน B สามารถแยกออกมาเป็นล็อก A ฐาน N หารด้วยล็อก B ฐาน N ในที่นี้คือฐานอะไรก็ได้ขอแค่ว่าแยกส่วนออกมาแล้วเป็นฐานเดียวกัน ซึ่งโดยปกติเราชอบแยกส่วนแล้วใช้เป็น ให้มันเป็นฐานสิบแล้วกันในที่นี้ มันเลยแยกออกมาเป็นล็อกสามส่วนล็อกสอง คูณกับล็อกสองส่วนล็อกสาม แล้วข้างหน้าลบหนึ่งยกกำลังสามก็ได้ลบหนึ่งถูกไหม แล้วถ้าพี่แบงค์ตัด ออกมาก็ได้ลบหนึ่งป่ะครับ เริ่มเห็นความสัมพันธ์ว่าอ้าวแต่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดป่ะ เรารู้แค่ว่า เอ สาม มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เมื่อกี้สรุป เอ หนึ่ง ได้หนึ่ง เอ สอง ได้ลบหนึ่ง เอ สาม ได้ลบหนึ่ง มันยังมองไม่เห็นความสัมพันธ์อ่ะงั้นพี่แบงค์ลองหา เอ สี่ ต่อละกัน นะครับ อืม ขอเนื้อที่ตรงนี้มาต่อ เอ สี่ นะครับ n เท่ากับสี่ จะกลายเป็นอะไร กลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสี่ คูณกับล็อก หนึ่งส่วนสี่ฐานสอง คูณอยู่กับล็อก หนึ่งส่วน สามฐานสาม คูณอยู่กับล็อกหนึ่งส่วนสองฐานสอง เออไม่ใช่ครับขอโทษฐานสี่ครับ สังเกตนะครับวิธีการไล่ของพี่แบงก์ก็คือเลขฐานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึง n ส่วนเลขตัวส่วนตรงนี้มันลดลงไปทีละหนึ่ง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ลบหนึ่งยกกำลังสี่ตัวนี้ก็คือกลายเป็นหนึ่ง ล็อกตัวนี้ก็คือกลายเป็น ล็อกสองยกกำลังลบสองฐานสองป่ะครับ คูณอยู่กับล็อก สามยกกำลังลบหนึ่งฐานสาม ตัวนี้เนี่ยมันคือกลายเป็นล็อกสองยกกำลังลบหนึ่ง และฐานสี่ตัวนี้มันก็คือสองยกกำลังสอง พี่แบงค์ใช้คุณสมบัติแรกที่ให้สูตรไว้ก็คือตัวนี้นะครับ ในการเตะลงมาทุกอย่าง หนึ่งตัวนี้ ตัวนี้คือลบสอง แล้วก็ล็อก สองฐานสอง คูณอยู่กับลบหนึ่ง แล้วก็ล็อกสามฐานสาม ส่วนตัวนี้คือเตะลบหนึ่งมาข้างหน้ากลายเป็นลบหนึ่งเตะสองตัวนี้ลงมากลายเป็นตัวส่วนแล้วก็ล็อกสองฐานสอง ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ล็อกสองฐานสองคือหนึ่งล็อกสามฐานสามคือหนึ่งล็อกสองฐานสองคือหนึ่ง เลยเหลือหนึ่งคูณลบสองคูณลบหนึ่งคูณลบหนึ่งส่วนสอง ผลลัพธ์ออกมาเอาสองตัวนี้ตัดกับสองตัวนี้ออกมาก็เลยกลายเป็นลบหนึ่งอีก ดังนั้นตอนนี้เนี่ย เอ สี่ ก็เลยกลายเป็นลบหนึ่งอีก ถ้าให้เดาเนี่ยความสัมพันธ์มันน่าจะกลายเป็นว่า เอ หนึ่ง อ่ะเป็นหนึ่งอยู่ตัวเดียว แล้วนอกนั้นอ่ะเป็นลบหนึ่งหมดเลยไหมครับ เพียงว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แน่เลยลองเช็คซิว่าว่าความคิดของเราจริงหรือเปล่าก็คือลองแทนตัวที่ห้าดู โอเค เอ่อเนื้อที่ไม่พอเดี๋ยวพี่แบงค์ขอเขียนข้างล่างแล้วกันนะโจทย์มันไม่พอลองแทน n เป็นห้า ถ้า n เป็นห้ามันก็กลายเป็นลบหนึ่งเอ่อ เอ ห้า นะครับ มันกลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังห้า ตัวส่วนค่อยๆลดลง เอ่อขอโทษครับตัว ตัวส่วนนะ ตัวเนี้ยมันเป็นหนึ่งส่วน เริ่มต้นจากหนึ่งส่วน n ตัวส่วนค่อยๆลดลงตัวฐานค่อยๆเพิ่มขึ้น หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนสี่ไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งส่วนสาม แล้วก็หนึ่งส่วนสอง แต่ตัวฐานค่อยๆเพิ่มขึ้นจากสอง สาม สี่ แล้วก็ห้า <coughs> โอเคนะ แล้วไงต่อ ฉันบอกว่าลบหนึ่งยกกำลังห้าก็ได้ลบหนึ่ง ตัวนี้คือล็อกห้ายกกำลังลบหนึ่งฐานสอง คูณอยู่กับล็อก สี่ยกกำลังลบหนึ่งฐานสาม คูณอยู่กับล็อก สามยกกำลังลบหนึ่งฐานสี่คูณอยู่กับล็อก สองยกกำลังลบหนึ่งฐานห้า เตะตัวนี้ลงมาข้างหน้าเตะเลขยกกำลังลงมาข้างหน้าให้หมดกลายเป็นลบหนึ่งล็อกห้าฐานสอง ลบหนึ่งล็อกสี่ฐานสาม ลบหนึ่งล็อกสามฐานสี่ แล้วก็ลบหนึ่งล็อกสองฐานห้า กลายเป็นมีลบหนึ่งอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับ ห้าตัวถูกไหม ส่วนพวกนี้พี่แบงค์ใช้คุณสมบัติข้อสองก็คือแยกส่วนกลายเป็นล็อกห้าส่วนล็อกสอง คูณกับล็อกสี่ส่วนล็อกสาม คูณกับล็อกสามส่วนล็อกสี่ คูณกับล็อกสองส่วนล็อกห้า แล้วจะเห็นว่า มันตัดกันได้ใช่ไหมครับเอาล็อกสองตัวนี้ตัดล็อกสองตัวนี้ล็อกห้าตัดล็อกห้า เอา เออเออขอโทษครับเมื่อกี้ตัวนี้ต้องเป็นล็อกสามนะ แล้วก็เอาล็อกสี่ตัดตัวนี้ตัดล็อกสี่ตัวนี้ล็อกสามตัวนี้ตัดล็อกสามตัวนี้ สรุปคำตอบสุดท้ายก็คือกลายเป็นลบหนึ่งอยู่ดีป่ะครับก็เป็นไปตามที่เราสันนิษฐานไว้ว่า เอ เอ็น ในที่นี้เป็นลบหนึ่งหมดเลย ดังนั้น ดังนั้นเรารู้ละว่า เอ เอ็น เนี่ยคือ ลบหนึ่ง สรุปว่ายังไงดี เอ เอ็น คือลบหนึ่งแต่มันมี เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งนี่ แปลว่าตัวเนี้ยถ้าเราลองสรุปดูพี่แบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้งนะครับ ถ้าเราลองสรุปดู เอ เอ็น จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเมื่อ n เป็นตัวที่หนึ่งแต่ n ถ้าหากว่า n มันไม่เท่ากับหนึ่งแล้วแล้วก็เพียงใช้คำว่า n เป็นสอง สาม สี่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจะได้ลบหนึ่งหมดเลย โอเคไหมครับ นี่คือจบตัวแรกคือตัวของ เอ เอ็น อ่าตัว เอ เอ็น ยังเหนื่อยขนาดนี้อ่ะมาถัดมามาดูตัว บี เอ็น ต่อ แบงค์ลบคุณสมบัติล็อกนี้ทิ้งนะครับ โอเคเดี๋ยวขอลบข้างล่างนี้ทิ้งก่อนด้วยละกัน ทีนี้ตัว บี เอ็น ทำยังไงดี ตัว บี เอ็น ตัวนี้ โจทย์บอกว่า บี เอ็น มีค่าเท่ากับซิกมาของ k เท่ากับหนึ่งถึง n ของ k ส่วนด้วย k กำลังสี่บวก k กำลังสองบวกหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ย พอพี่แบงค์เห็น k กำลังสี่บวก k กำลังสองบวกหนึ่ง จริงๆถ้าเป็นเด็กม.ต้นจะต้องคุ้นเรื่องของการเพิ่มพจน์กลางนะครับเป็นการแยกตัวประกอบ พี่แบงค์บอกว่าถ้าพี่แบงค์ลองทำตัวนี้แล้วลองแยกตัวประกอบดูซิ เอา k กำลังสี่แล้วก็บวกหนึ่ง เพิ่มพจน์กลาง ดึง k ดึงตัวตรงกลางออกไปข้างนอกถูกไหมครับ ปกติการเพิ่มพจน์ท้ายเราจะใช้กับกำลังสองเพิ่มพจน์กลางเราจะใช้กับกำลังสี่ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยการเพิ่มพจน์กลางพี่แบงค์ทวนให้นิดนึงก็คือจัดให้มันกลายเป็นหน้ากำลังสอง หลังกำลังสอง แล้วเราต้องเพิ่มอะไรเข้ามาก็คือสองหน้าหลังปะ ก็คือ สอง เค กำลังสองแล้วก็หนึ่ง ทีนี้ตัวนี้ จะเป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบก็ได้ตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องหมายบวกหรือลบก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราใส่บวกเข้ามาข้างหลังมันจะต้องเป็นลบ แต่ถ้าใส่ลบเข้ามาข้างหลังจะต้องเป็นบวก แต่ target ของเราเราต้องการแยกตัวประกอบเราต้องพยายามทำให้ข้างหลังเนี่ยมันกลายเป็นตัวลบเพื่อที่จะทำผลต่างกำลังสองต่อให้ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อกี้พี่แบงค์ใส่เป็นเครื่องหมายลบเข้าไป ถ้าใส่ตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบเข้าไป ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายบวก แล้วตัวนี้ออกมากลายเป็นบวก สาม เค กำลังสอง มันจะทำอะไรต่อไม่ได้ พี่แบงค์เลยต้องเปลี่ยนใหม่ว่าจะต้องใส่ตรงกลางเนี้ยเป็นเครื่องหมายบวก แล้วข้างหลังเป็นเครื่องหมายลบ เป็นการบวกเข้าแล้วก็ลบออก ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลบ k กำลังสองซึ่งจะทำให้เราทำผลต่างกำลังสองต่อได้นั่นเอง โอเคนะครับ ตัวนี้สิ่งที่ออกมาข้างหน้าก็เลยกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์แบบนี้ แล้วเราทำต่อตัวนี้ก็คือกลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง นะครับนั่นหมายความว่าจริงๆถ้าเรียงลำดับดีกรีหน่อยตัวนี้คือ k กำลังสองลบ k บวกหนึ่ง คูณกับ k กำลังสองบวก k บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นซิกมา k เท่ากับหนึ่งของ n คูณอยู่กับ k ส่วนด้วย k กำลังสองลบ k บวกหนึ่ง คูณอยู่กับ k กำลังสองบวก k บวกหนึ่ง ทีนี้พอพี่แบงค์เห็นแบบนี้เนี่ย สิ่งที่พี่แบงค์คิดอยู่ก็คือตัวส่วนมันคูณกันเนี่ยมันคล้ายๆกับเรื่องของอนุกรมเทเลป่ะครับ อนุกรมเทเลคือยกตัวอย่างเช่นหนึ่งคูณหนึ่งส่วนสอง เอ่อขอโทษหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งคูณสอง บวกกับหนึ่งส่วนด้วยสองคูณสาม บวกไปเรื่อยๆแล้วเราก็แยกส่วนตัวนี้เอาตัวน้อยไว้ข้างหน้าตัวมากไว้ข้างหลังเราต้องมีการ balance ค่า ยังจำได้ไหมครับอนุกรมเทเลนะ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์ลองใช้กับตัวนี้ดู ตัวเนี้ยถ้าพี่แบงค์ลองแยกส่วนออกมาเป็นเอาตัวน้อยไว้ข้างหน้าตัวไหนเป็นตัวน้อย ระหว่างตัวซ้ายกับตัวขวา ต้องตัวซ้ายแน่ๆเพราะตัวซ้ายเป็นเครื่องหมายลบ ก็เลยกลายเป็น k กำลังสองลบ k บวกหนึ่ง ลบกับหนึ่งส่วน k กำลังสองบวก k บวกหนึ่ง ทีนี้ในการเช็คการ balance ค่าทำยังไง ให้ลองคูณไขว้ดูใช่ไหมครับ ให้ทดลองคูณไขว้ดูแล้วดูซิว่าค่ามันกลับไปเท่าเดิมไหม พอเปิดวงเล็บเล็กออกมามันกลายเป็น k กำลังสองบวก k บวกหนึ่ง ลบกับ k กำลังสองบวก k บวกหนึ่ง ซึ่งผลปรากฏว่าตัวนี้ได้ สอง เค ซึ่งปรากฏว่าตัวนี้ได้ สอง เค แต่ target เดิมของเราเราเป็นแค่ k เดียว แปลว่าพี่แบงค์ต้อง balance ค่ากลับเข้ามาด้วย ด้วยหนึ่งส่วนสองป่ะครับ เพื่อให้มันค่ากลับไปเท่าเดิมเพราะตอนนี้ถ้าเราทำคอรนอกลับมามันจะกลายเป็น สอง เค ลองเปิดทบทวนดูด้วยนะครับอนุกรมเทเล โอเค <coughs> หลังจากนั้นพี่แบงค์ทำอะไรต่อ ลองแทนค่าเลยลองแทนค่าเลย ถ้า k เป็นหนึ่ง ถ้า k เป็นหนึ่ง กลายเป็นหนึ่งส่วน เอ่อใช้สีอื่นละกันเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับข้างหลัง หนึ่งส่วนสองของถ้า k เป็นหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่ง ลบกับหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง อันนี้คือถ้า k เท่ากับหนึ่งนะ ถ้า k เท่ากับสองล่ะ มันกลายเป็นหนึ่งส่วนขอคิดเลขเร็วนะครับสองกำลังสองกลายเป็นสี่ลบสองบวกหนึ่ง ลบอยู่กับหนึ่งส่วนสี่บวกสองบวกหนึ่ง แล้วก็ถ้า k เท่ากับสาม ก็กลายเป็นหนึ่งส่วน เก้าลบสามบวกหนึ่ง ลบกับหนึ่งส่วนเก้าบวกสามบวกหนึ่งเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้ตัวนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เอ่อ ตัวสุดท้ายของมันที่เราจะได้ออกมาก็คือ กลายเป็น เหมือนแทน n เข้าไปอ่ะ ก็กลายเป็นหนึ่งส่วน n กำลังสองลบ n บวกหนึ่งลบกับหนึ่งส่วน n กำลังสองบวก n บวกหนึ่ง พี่แบงค์ดึงหนึ่งส่วนสองตัวนี้ออกไปข้างหน้าซิกมานะครับ เมื่อกี้เลยกลายเป็นวงเล็บใหญ่อยู่ข้างนอก ตัวนี้กลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสาม บวกกับตัวนี้กลายเป็น หนึ่งส่วนเท่าไหร่เอ่ยสี่ลบสองเหลือ สองตัวนี้ก็กลายเป็นสาม ลบกับหนึ่งส่วนเจ็ด บวกกับหนึ่งส่วนเก้าบวกหนึ่งกลายเป็นสิบ สิบลบสาม สิบลบสามเหลือ เจ็ด ลบกับหนึ่งส่วน สิบ เท่าไหร่เอ่ยสิบสามถูกไหมครับ มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เหลือแค่หนึ่งส่วน n กำลังสองลบ n บวกหนึ่ง ลบกับหนึ่งส่วน n กำลังสองบวก n บวกหนึ่ง อันนี้คือวงเล็บหลังสุด ถ้าเราลองสังเกตดูอนุกรมเทเลมันคือมันเป็นการตัดตัว ในที่นี้ตัวหลังไปตัดกับตัวหน้า เอาตัวหลัง ไปตัดกับตัวหน้า แน่นอนนั่นหมายความว่าตัวหลังอันนี้จะไปตัดกับตัวหน้าของวงเล็บนี้ถูกไหม แล้วตัว หลังของวงเล็บตรงนี้ก็จะมาตัดกับตัวหน้าของวงเล็บนี้ ดังนั้นสรุปสุดท้ายตอนนี้มันเลยเหลือหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับหนึ่งลบกับหนึ่งส่วน n กำลังสองบวก n บวกหนึ่งป่ะครับ นี่คือ bn นั่นเอง สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดตัวนี้คือ bn โอเค จบ bn ไปอีกหนึ่งตัว สรุปแล้ว bn มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งลบกับอะไรเอ่ย หนึ่งส่วน n กำลังสองบวก n บวกหนึ่ง โอเค ได้มาสองชุดแล้วนะครับ ทีนี้ เพียงขอลบตรงนี้ทิ้งนะ ขอพื้นที่ ทีนี้เขาให้ทำอะไรต่อ ในที่นี้โจทย์ให้หาว่า c มีค่าเท่าไหร่ โดยให้ลิมิตของ an บวกลิมิตเอ่อบวก c ของ bn เท่ากับ สี่ ก็เหมือนกับจะต้องมา take ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an บวกด้วย c ของ bn ทีนี้เราบอกว่าลิมิตเนี่ยสามารถกระจายได้ทุกตำแหน่งกระจายการบวกลบคูณหารยกกำลัง expo log ตรีโกณกระจายได้หมด ดังนั้นตัวนี้พี่แบงค์กระจายเข้าไปกลายเป็นลิมิตของ an บวกกับลิมิตของค่าคงที่คูณ bn ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ค่าคงที่ตัวนี้เราสามารถใช้คุณสมบัติการดึงออกไปข้างหน้าได้ด้วย ดังนั้นลิมิต an n เข้าใกล้ infinity ก็คือเหมือนหาว่าพจน์สุดท้ายของมันจะได้อะไร ซึ่งเราบอกว่าจาก an เนี่ยคือหนึ่งหรือลบหนึ่ง แต่เรากำลังหาพจน์ที่ infinity ดังนั้นสิ่งที่เราจะใช้ก็คือลิมิต an ต้องเป็นลบหนึ่งป่ะครับ ทีนี้ไอตัวเนี้ย bn เนี่ยมันคือหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งลบหนึ่งส่วน n กำลังสองบวก n บวกหนึ่งเท่ากับสี่ ซึ่งพี่แบงค์บอกว่ามันคือลบหนึ่งบวก c หนึ่งส่วนสองตัวแรกเนี่ยพี่แบงค์ดึงออกมาข้างหน้าได้ไหมกลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับ แล้วกระจายลิมิตเข้าไปก็กลายเป็นลิมิตของหนึ่ง n เข้าใกล้ infinity ลบกับลิมิตของหนึ่งส่วน n กำลังสองบวก n บวกหนึ่ง n เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่ากับสี่ แล้วยังไงต่อ ลิมิตของค่าคงที่ได้อะไรครับ ลิมิตของค่าคงที่ ก็ได้ค่าคงที่ตัวนั้นปะตัวนี้ก็เลยได้หนึ่งออกมา แล้วลิมิตของตัวข้างหลังตัวนี้ล่ะเพียงทบทวนให้นิดนึงละกันเพียงใช้สูตรลัด มันมีสองวิธีก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนดีกรีสูงสุด กับถ้าใช้สูตรลัดไปเลยคือ ยังไงครับ ลิมิตของ a a ยกกำลัง n เอ่อขอโทษครับ n a n ยกกำลัง a ไปเรื่อยๆ หารด้วย b คูณกับ n ยกกำลัง b ไปเรื่อยๆ ถ้าลิมิตก้อนนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์เมื่อดีกรีบนน้อยกว่าดีกรีล่าง หรือจะมีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์หารกันเมื่อดีกรีบนเท่ากับดีกรีล่าง หรือจะเป็นหาค่าไม่ได้เมื่อดีกรีบนมากกว่าดีกรีล่าง ดังนั้นในข้อนี้ดีกรีบนของเราอ่ะคือศูนย์ดีกรีล่างของเราอ่ะคือสองข้างบนน้อยกว่าข้างล่างตอบศูนย์ถูกไหมครับ โอเคนะก็คือพี่แบงค์เข้ากรณีนี้ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสอง c คูณกับหนึ่งเท่ากับสี่ โอเคคิดเลขต่อตรงนี้ละกัน ย้ายลบหนึ่งไปบวกก่อนก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสอง c มีค่าเท่ากับห้า c เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับสิบ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้พี่แบงค์เลยตอบได้ว่ามันคือสิบครับ ข้อนี้เป็นข้อหนึ่งที่เป็นข้อที่ยาก อืม มันยากยากโดยโดยเนื้อหาด้วยนะครับมันตรงเนี้ยการที่จะตีความหมายออกมาเป็นได้เป็น เอ เอ็น ออกมาได้สองกรณีหรือเมื่อกี้ตอนที่พี่แบงค์เพิ่มพจน์กลางก็ส่วนมากก็เป็นความรู้ที่เราลืมกันหมดแล้ว นะครับข้อนี้ลองศึกษาดีๆ นะครับน่าจะพอสู้ได้โอเคนะครับ